ผมเองเขาแนะนำตัวเองนะครับ ชื่อจิรศักดิ์ ทองรัดแก้วชื่อเล่นชื่อกลาง นะครับ เริ่มแรกเริ่มที่เนี้ย ตั้งเป้าตั้งแต่ตัวเองตั้งแต่เรียนมัธยมอะครับว่าอายุ45เนี่ย จะ เกษียณอายุแค่อายุ45ตอนอยู่มัธยมนะครับวางแผนตัวเองว่าจะทำงานแค่อายุ45ฉะนั้นช่วงเวลาที่ทำงานเนี้ย ต้องแคบตาล้อห้าตังค์ให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะวางแผนเกษียณตัวเองให้ได้ ก็ทำงานเหมือนคนบ้าเลยครับทำงานจนชีวิตนี้ได้สร้างดินสร้างบ้านสร้างนู้นสร้างนี้ รถไล่คัน ลูกเมียไม่มีแต่ว่า ทำแต่งาน ทีนี้พอทำงานได้ ระยะหนึงแล้วเนี่ย การวางแผนเกษียณอายุตัวเองเนี่ยมันต้องมาถึงกับคำว่าความมั่นคง ในชีวิตอ่ะ อุ๊ยวางแผนยากมากจนถึงจุดที่เรียกว่า ต้องตัดใจว่าต้องพอแล้ว ก็อายุ45พอดี ตัดสินใจว่าเกษียณจากงานประจำ กรณีวางแผนเกษียณจากงานประจำกันหนังนับ1 ถึง 10แล้วเฮ้ยสิ่งที่เป็นดูตัวเราอะไรเลี้ยงมันอะไรมันเลี้ยงเรารอดมั้งหลังจากเราไม่ทำงานประจำแล้ว งานก็ทำตั้งแต่อยู่สถาบันส่งเสริมเทคโนโลยี จนมาเป็น sales engineer มาเป็นหัวหน้าฝ่ายขายจนมาเป็น ทำงานให้การสื่อสาร ทำเรื่องของสายเคเบิลใยแก้ว ทำเรื่องของการเซตระบบ config เป็น configuration ให้กับระบบการสื่อสาร ก็ พอถึงจุดที่เรียกว่าเฮ้ยต้องเกษียณแล้วแหละต้องกลับมาอยู่บ้าน กาหันไปแลสิ่งแรกเลยก็คือสวนปาล์มที่พ่อปลูก ซึ่งที่บ้านนั้นดินทรายดินทรายโคกเก๊กเลยนี่ดินทรายขี้เป็ดนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ รายได้จากสวนปาล์มที่บ้านนั้นเดือนหนึ่งตัดสองครั้งกันนะ ตัดได้ครั้งประมาณ300โล สองครั้งประมาณ600 700โลอยู่ราวๆเนี้ย330ตอน14ไร่ ไม่มาครับ ฉะนั้นพอเล่รายได้แล้วมันเลี้ยงผมไม่รอดแมนผมเติมน้ำมันรถก็ไม่พอแล้วกินกาแฟแบล็คแคนยอนแก้วก็140แล้วนะ ความรู้สึกมันเลี้ยงเราไม่รอดแมน กา สิ่งแรกที่ต้องมายังพัฒนาก็คือเฮ้ยทำยังไงผลผลิตมันขึ้นวะมันได้เลี้ยงเราก็เรารอด ก็กลับมาอยู่กับภาคเกษตรเนี่ยกลับมาสิ่งแรกเลยก็คือวางแผนใส่ปุ๋ยปาล์ม แต่ว่าด้วยความที่บ้านผมมันเป็นดินทรายแห้งแล้งดินกุกกิ๊กเลยเนี่ยดินแห้งแก๊กๆเลยเนี่ย ปุ๋ยที่ไปหว่านเว้ย3 เดือนเม็ดปุ๋ยบางเม็ดยังตั้งกลมกลิกอยู่เลยใต้โคนไม่ละเอ้ยไปไหนเลย ไม่มีความชื้นในดินเลยอ่ะผิวดินมันแห้งมา พอเป็นมันเนียนปั๊บ ใส่ทางใส่ปุ๋ยอีวังผลผลิตอ่ะแต่ว่าพอใส่ปุ๋ยแล้วมันไม่ได้กินปุ๋ย ต้องทำเรื่องอะไรครับต้องทำเรื่องน้ำ แต่พอทำเรื่องน้ำเนี่ยเราก็ไปเล่แปลงเผือนแล้วครับ ไปถึงท่ามลุงสุพรรณโนเอ้ยขาระบบน้ำท่วมจนก็จนทำกี่บาทไม่รู้ว่าร้านมาติดตั้งให้เนี่ยของกู3 ราย60,000 ถ้ามาได้60,000ปั๊มน้ำ ปั๊ม4 นิ้วปั๊มอิตาลีลูกประมาณ30,000ว่า ท่อ PVC อ่ะ4 นิ้วอ่ะ ตอกเส้นหนึ่งเกือบ300อ่ะ270 บาท คอต่อตวง150 140ของเขาส่วนงอ กา เราเล่เลยว่าถ้าเราเอาอย่างยางนี้เราต้องจุกตายเหม็น กา มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าต้องใช้ความรู้เนี่ยมาพัฒนาระบบน้ำเนี่ยส่วนเนี่ย เราอีทำเพื่อมันประหยัดลง ผมก็ใช้วิธีการ เอาระบบที่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ข้างนอกอะครับมันเป็นระบบ control ผ่านมือถือเนี่ย มาออกแบบระบบน้ำก่อนนึงบ่อน้ำของเราอ่ะมันคืนน้ำให้เราเท่าไหร่ ก็คือเต้าถอท่องนิ้วดูดนี่มันก็แป๊บเดียวมันแห้ง มันอาจจะได้แค่15 นาทีหรือ20 นาทีเนี่ยน้ำจะอาจจะหมดบ่อได้ ไม่ใช่บ่อบาดาลเป็นบ่อดิน บ่อดิน บ่อปลอง ตึ้งนี่ ก็เลยหนังมองว่างั้นถ้าใช้น้ำทอนิ้ว ดูแทงไม้ก็ปั๊มไปลองดูเลย ปรากฏว่า2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงน้ำมันคงตัว ก็คือลดลงไปปลองว่าแล้วก็ส่งตัว การเรามองแล้วว่าโอเค บ่อเรามันได้สำหรับ น้ำประมาณทอ1 นิ้ว มอเตอร์ประมาณ1แรง ดูดได้ประมาณ600 ลิตรต่อ ไม่ใช่90 ลิตรต่อนาที ได้ประมาณ90 ลิตรต่อนาที ยังไงนะครับ ไม่ลาดครับแต่ว่าเดิมมันเป็นสั้นเนินมันเป็นสั้นเนิน แต่ทางแปลงมันอยู่บนเนิน ครับกา พอติดตั้งระบบเปลี่ยนปั๊มจากแทนที่ไปเอาปั๊มใหญ่ๆเหมือนเพื่อนปั๊มเราก็เลื่อนนิ้วเดียวนิ้วเดียวกับตัว1,000 กว่าบาท พอเป็นท่อนิ้วเดียว1,000 กว่าบาทเนี่ยคือถ้าไปคิดเหมือนเพื่อนเนี่ย เพื่อนก็ต้องเอาท่อปั๊มใหญ่ๆเพราะว่าอยากอีรถไอ้เส้นเร็วๆทีมากๆกันรถกันช้าๆมันไม่ได้หาย กันว่าวันใบเลยมวยลาอดเลยนะ ฉะนั้น พอเราเล่แล้วว่าเราเหมาะที่จะใช้ปั๊มตัวเล็ก เราก็แบ่งระบบน้ำเนี่ยออกเป็นโซน โดยกำหนดว่าน้ำ1 นิ้วเนี่ยมันไปขับหัวสปริงเกอร์ได้กี่หัว กาปรากฏว่ามันขับได้ประมาณ โซนไกลสุดอ่ะมันได้ประมาณ30หัวโซนที่แคสุดได้ประมาณ40หัว ก็เฉลี่ยเลยโซนไกลโซนแค เดี๋ยวผมให้ดูภาพที่เป็นภาพ ดาวเทียม อ๋ออยู่ในกัน ของผมใช้สปริงเกอร์เหล็กนะครับ ใยวันนิดก็ได้ครับ ได้ประมาณ40หัวครับ ถึง30ถึง40ตามระยะความไกล ถึงทีนี้พอเรา ซอยออกเป็นโซนเป็นโซนแล้วเนี่ยเราก็ระบบ control ตัวเดียวที่เราอีซ่อนเนี่ย ไป control ทีละโซน ซึ่งใช้เวลาให้มัน โซนที่หนึ่งตื่นนุ่งเมื่อเช้าตี 8โซนที่หนึ่งรถพอตี 9ปั๊บหยุดโซนที่สองทำงาน ก็มันรถไปเนี่ยไปทีละโซนทีละโซนทีละโซนวันหนึ่งมี24 ชั่วโมงอะครับชั่วโมงละโซน วันหนึ่งเวียนได้หลายรอบเลย ปั๊ม แบ่งเป็น7-8โซน ที่แน่ๆก็คือจากที่เป็นระบบที่ว่าปั๊มตัวใหญ่เราหนังฟ้าวไอ้นี่สั่งผ่านพนักงานพ้นมือถือไว้แล้วก็ใช้เวลาไว้ แล้วตัวเองไปทำงานอย่างอื่น แล้วก็ปล่อยระบบมันทำงานไป ฮะ มีครับ Wi-Fi ในยุคมันมีในยุคมันมีเราเตอร์ที่ใส่ซิมมือถือได้กัน ขอหยัด การที่เรา จัดระเบียบกันเนี่ย ผ่านมา5 เดือน ส่วนปาล์มผมผลผลิตจากรุ่นพอมาถึงรุ่นผมเนี่ยผลผลิตเปลี่ยนไป6 เท่า ทุกวันนี้เดือนหนึ่งประมาณ3 ตันกว่าเกือบ4 ตัน จากเดือนหนึ่ง600 โล700 โล ครับ ครับผม แค่เราพัฒนาระบบน้ำไปใส่ให้มันเราบริหารปุ๋ยมันได้ ผลผลิตมันก็เปลี่ยนรูปแบบ ซึ่งพอเราออกแบบปะเนี่ยจากที่เราไปให้ร้านไปถึงร้าน จันปลูกเรียนรอยตอนนี้จันมาติดตั้งระบบน้ำที่ดีมันก็ปั๊มลูกใหญ่ต่อเติมมาติดตั้งให้แล้วตึงก็ต้องหาตังค์เป็นแสนจ่าย บางคนก็ต้องกู้สหกรณ์มา กู้ธกส มาจ่ายระบบน้ำทีนี้พอเป็นระบบเหมือนผมเนี่ย วันนี้ซื้อปั๊มมาตัวเดินต่อเมนไปซอยเซตนึง แล้วก็ตัดไส้วาวไว้อันนึง แล้วก็รดน้ำหนึ่งโซนเดือนหน้าค่ายยางมาได้ด้วยลงทุนเติมทีละโซน การเติมทีละโซนน่ะมันเติมทีมใช้ตังหลักพันนะครับ หลักร้อยหลักพันทำครับทำทีละนิดทีละหน่อย ทุกวันนี้เนี่ยส่วนทั้งส่วนมังคุดส่วนปาล์ม เป็นระบบอัตโนมัติหมด นี่คือหนึ่งรูปแบบที่เอามาใช้กับ เอารูปนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาพสร้างขึ้นมาจำลอง รูปแบบของมันก็คือ เนี่ยครับจากบ่อน้ำบ่อเดียวเนี่ยครับ มันก็จะ รับสัญญาณจ่ายน้ำไปรดน้ำให้ทีละโซนทีละโซน แถมมีระบบเวียนไปหาบ่อปลากัน บ่อปลาพอถึงเวลาปั๊บ ถ้าผมบอกว่า เอสงสัยน้ำในบ่อปลามันในคนละมั้งผมก็ อยู่ตรงนี้ ก็สั่ง เปิดน้ำบ่อปลา เปิด ตอนนี้บ่อปลาบ้านผมกำลังท่ายน้ำและกำลังวนน้ำไม่เข้า นะครับ นี่คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ทั้งสะดวกลดเวลา รอเวลาไปทำอย่างอื่นและการลดต้นทุน และก็ยังมีเทคโนโลยีตัวไหนอีก อันนี้รูปในส่วนจริงของผม ผมจะเวลาผมออกแบบระบบน้ำผมไม่ได้เอาเดินไปวัด ว่าต้องใช้ท่อกี่เมตรกี่เมตร ผมใช้ภาพดาวเทียมและใช้เครื่องมือวัดจากดาวเทียมเลย แล้วผมจะออกแบบเลยว่าผมต้องซื้อท่อเมนกี่เส้นท่อเมนท่อย่อยกี่อัน ถ้าอยากใช้งานเป็นก็ ดูว่าใครสนใจออกแบบตรงนี้เดี๋ยวค่อยสอนเป็นหลายคนไปเพราะว่าวันนี้ถ้าสอนไม่ให้ทั้งหมดเนี่ยสอนไม่เม็ดแมน พอเราได้ไป ได้ทำเรื่องของสวนตรงเนี้ยหรือมีรายได้อะไรเนี้ยหรือเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองได้ ก็ ผมก็มีโอกาสมาอบรมก็ได้มานั่งอยู่โต๊ะตรงเนี้ยครับเรื่องเลี้ยงปลา ผมมันทุกหลากมาอบรมเลี้ยงปลาเพราะว่าในใจผมบอกว่าเลี้ยงปลาเป็นอาชีพที่ไม่คุ้ม คือปลามันกินอาหารโลครึ่งต่อมันแหลกเนื้อได้โลหนึ่ง ซึ่งอาหารปลาจริงๆอาหารปลาที่มันเขียนว่าที่มันจดทะเบียนเป็นอาหารปลาดุกนะครับไม่ใช่บอกอาหารสมทบปลาดุกนะอาหารปลาดุกเนี่ย ราคาโลนึงประมาณ30 บาท ลองคิดแล้วแต่ว่าถ้าปลามันกินอาหารโลครึ่ง มันต้องใช้ตังค์ประมาณ45 บาท ถ้าปลากินมันแหลกเนื้อได้โลหนึ่ง เราปลาไปขายได้โลหนึ่ง50 บาท เพื่อนมาจับที่บ่อโล50ได้5 บาทแต่อย่าลืมหักค่าลูกปลาถ้าขายปลาใส่3ตัวโลต้องหักลูกปลาไปสัก3 บาท ได้กำไรโลหนึ่งตัง2 บาท ผมเองเพราะว่ากลับมาจากอบรมจากที่เนี้ย กลับไป เอาความรู้เรื่องที่เขาสอนเรื่องอาหารลดต้นทุนนะครับ ทำอาหารปลาเอง แต่ไม่ได้ทำเหมือนที่เขาสอน เพราะอาหารที่เราเรียนเนี่ยมันก็มีจุดเสียของมันเหมือนกันหนึ่ง เราไม่รู้ว่าปลากินหมดไม่หมด สอง มันแตกตัวง่ายมันกลายเป็นของเสียอยู่ในน้ำมันทำให้เกิดเป็นกรดแอมโมเนียมในน้ำทำให้ปลาตายง่ายทำให้เกิดโรคเยอะแยะ ผมก็เลย เอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดทำเครื่อง extruder เครื่อง extruder คือเครื่องที่ใช้ใน การผลิตอาหารเม็ดลอย ผมผลิตเครื่อง extruder ใช้เอง หน้าตาเป็นพันนี้ครับ นี่คือเครื่อง extruder เราพัฒนาโครงสร้างทางอาหารปลาเอง เราคำนวณหาค่าโปรตีน อะมิโนในโปรตีน แคลเซียมที่เอาไปใช้ในโครงสร้างในปลา หาค่ากรด energy ของพลังงานที่ปลามันจะเอาไปใช้เป็นพลังงานทั้งหมดโดยไม่แย่งโปรตีนไปเป็นพลังงาน เราผลิตอาหารปลาเองสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาหารปลาเราโลหนึ่งประมาณ18 บาท ปลากินนะโลครึ่งก็ประมาณ27 บาท27 บาทถ้าเราค่ายปลาได้เท่าเผื่อนโล50เราได้กำไรโล23 บาทหักค่าลูกปลาไป3 บาทเราได้กำไรโล20เรามีกำไรมากกว่า คนปกติเลี้ยงปลา10 เท่า นี่คือการบริหารเทคโนโลยีเช่นพวกเนี้ยก็สอนฟรีเหมือนกันใครไปเรียนรู้ก็ใครอยากสนใจก็สอนวิธีออกแบบอาหารสอนวิธีการผลิตเครื่อง extruder ไปทำเครื่องอาหารเลยเครื่องตัวเนี้ยถ้าซื้อเผื่อน ราคาประมาณ5 ถึง 5 แสน 1 ล้าน ผมทำเองอยู่เก็บเส้นเล็กมาทำอะครับ เก็บซื้อมอเตอร์ร้านเส้นเล็กมั่งได้มั่งมาประกอบกาเม็ดไปประมาณ60,000 70,000แหลกๆมันประมาณ50,000นี่แหละบังเอิญหลังๆพัฒนานู้นพัฒนานี้ไม่หยุดก็เลยบวกเพิ่มอีก20,000กาเป็นเรื่องของการพัฒนาอาหารปลา ทีนี้พอพัฒนาอาหารปลาไปแล้ว ก็มีอีกเรื่องเข้ามาก็คือการนำยางพาราเนี่ยมาประยุกต์ใช้เป็น วัสดุทางการเกษตร ผมก็มีกระบวนการ วิเคราะห์ทดสอบทดลอง เอาน้ำยางพาราเนี่ย มาทำยางคมเปล่า ท่าผ้าเพื่อมาประยุกต์ใช้เป็นวัสดุทางการเกษตรนี่คือบ่อไส้ปลาเวลาตกปลาได้ก็ตกไส้นี้ จริงๆแล้วเรามีบ่อปลาที่ ใหญ่กว่านี้ อันนี้เป็นบ่อยางพารา ชายผ้ากว้างประมาณ5 เมตร ยาว40 เมตรปูลงไปในบ่อกว้าง2 เมตรลึกเมตรนิดๆยาว37 เมตร เราใช้แผงโซลาร์เซลล์ มุ่นน้ำขึ้นไปบนแปลงผักแปลงผักนี้เราจะเอาพลาสติกปู เอาดินถม แล้วก็ มีคลองไส้ไก่ข้างๆมัน ในคลองไส้ไก่ก็จะไปผ่านผักตบผ่านใบเตย แล้วก็มีแปลงผัก ฉะนั้นเราก็จะเก็บผักที่มันมีทั้งปีไม่ได้อย่างเช่นผักกูดบางพื้นที่ผักกูดมันจะอยู่ทั้งปีไม่ได้ แต่เราจะเก็บผักกูดขายยำเป็นยำผักกูดได้ทั้งปีเลยจากการเอาน้ำเนี่ยวนขึ้นแปลงผักแล้วน้ำที่เราเลี้ยงปลาเนี่ย ไปให้ต้นไม้อ่ะมันฟอกเอาของเสียจากระบบออกดึงของเสียต่างๆในระบบออกให้ กลายเป็น เลือเป็นน้ำสะอาดวนกลับมาหาบ่อปลาเนี่ยครับ ฉะนั้นเราเลี้ยงปลาที่มันเลี้ยงยากมากก็คือปลากดเหลือง ปลากดเหลืองมีปัญหาว่าเขาจะเลี้ยงกันริมคลอง ตรงการน้ำไหล เพื่อไม่ให้เกิดสะสมกรดอินทรีย์ ปัญหาของคนเลี้ยงปลากดเหลืองก็คือ พอถึงฤดูน้ำลากอะปลามันไม่ทันย่อยที่อะครับต้องกัดฟันขายอะครับพอขายทิ้งพอค่ากดราคาใจดำอะครับ แต่พอเราเลี้ยงพันนี้ผมเลี้ยงใบบ่อหนึ่ง3,000 ตัว ผมเลี้ยงจนได้ไส้ตัวโลตัวจับ ก็เลี้ยงอยู่ประมาณปีนิดๆปีครึ่ง ได้ประมาณไส้ตัวโล ผมขายได้3,000 ตัวเนี่ยก็ได้ประมาณ3 ตัน 3 ตัน ขายได้โล200วะ ประมาณ250ผมมีรายได้จากการจับปลาเนี่ยขายอยู่ประมาณ700,000 700,000นะค่าใช้จ่ายในการดูแลมันเนี้ย ผมได้กำไรจากการเลี้ยงปลากดเหลืองเนี่ยบ่อแถวเนี้ยอยู่ปีนึงประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาท บ่อเล็กนิดเดียวเองบ่อไม่ได้ใหญ่มาก แต่เราได้ขายปลาที่เพื่อนเลี้ยงทั้งปีไม่ได้เพื่อนเลี้ยงหยุดใหญ่ขายยากอะ แต่เราพอว่าปลาเราได้ไส้ปั๊บพวกร้านอาหารจองกันรึบเลย ที่สำคัญคือที่บ้านอ่ะเน้นแปรรูปเองจับปลาดุก ที่บ้านมีกระชังปลาดุก กระชังละ1,000 ตัว1,000 ตัว1,000 ตัวจับทีละกระชังวนเรียงกันทีละกระชัง กาหน้าสะเดาค่ายเป็นปลาดุกยาง หน้าสมวงค่ายเป็นปลาดุกฟู ปลาอะไรกันไล่ก็เอาคืนค่าย เป็นนานเป็นกับข้าว กา ทำงานน้อยก็คือไม่ต้องเลี้ยงเยอะไม่ต้องเลี้ยงปลาเป็นแส้นๆตัวเหมือนเผื่อน แต่กำไรมากกว่าเผื่อน เราทำปลาดุกฟูที่หนึ่งกำไร ตกประมาณ 60,000 บาทต่อบ่อ ปลาแค่1,000 ตัว เอาขึ้นค่ายวันละ30 โล20 โล กา เดือนหนึ่งเม็ดบอหนึ่งพอดีโดยเฉลี่ย กากำไรประมาณ 60,000 จากการเลี้ยงปลาดุก ฉะนั้นการนำ ผ้ายางพารามาออกแบบระบบเนี่ยมันทำให้เรามีทางเลือกในการเลี้ยง อย่างเช่น เวลาปลาดุกอย่างที่เรารู้ว่ามันมีลูกออกมาค่ายเดือนกันยาที่หนึ่งมาค่ายเดือนมีนาที่หนึ่งโดยเฉลี่ยนะครับดอกฤดูกาลในการวางไข่ของมันอ่ะ มันจะลูกมันจะติดอยู่ราวๆช่วงนี้ ฉะนั้นถ้าเราติดหน้าฝนช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเอาลูกปลามาเลี้ยง พอเราไม่เอาลูกปลามาเลี้ยง อย่าลืมว่า เลี้ยงปลาดุกเนี่ยประมาณ4 เดือน ถ้าเราเอาปลามาเลี้ยงประมาณกลางปี ว่างปลายใหญ่มันเป็นปลายปีพอดี นั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ช่วงหน้าฝนปลาถูก พ่อค้าแม่ค้ามั่วทำปลาราก็ทำไม่ได้อีมาจับก็ไม่ยอมมาจับ เมื่อนี่กราบยังไม่มาจับเลย แต่ถ้าเราเลี้ยงปลาตั้งแต่เดือนเราเดือนปลาเดือนตุลาขึ้นมาเลี้ยงเราซื้อลูกปลาเดือนตุลาถึงมันจะเป็นหน้าฝนคนจะไม่ค่อยลงลูกปลาเนี่ย เรามีผ้ายางพาราเรามีบ่อที่น้ำไม่ท่วมแน่ๆเราก็ปลามาอนุบาลไว้ช่วงนี้ พอมันเม็ดช่วงหน้าฝน เราก็เอาปลาไปลงบ่อใหญ่ พอลงบ่อใหญ่เสร็จพอเราเลี้ยงปลา มกรากุมภามีนาเมษาตั้งแต่เมษาไปถึงพฤษภามิถุนากรกฎา ปลามันแพงอะครับ จับตึงบ่อโล70อะครับ70 75 80ฉะนั้นถ้าเราบริหาร เวลาในการเลี้ยงได้เราไม่ต้องกลัวหน้าน้ำลากเผื่อนน้ำลากเราเอาบ่อยางพาราไปตั้งโคนเปล่าเลยตั้งที่สูงๆเลย เราก็อนุบาลปลาช่วงที่เผื่อนเขาไม่เลี้ยงได้แล้วเราก็ได้ขายปลาแพงประจำปี การวางแผนมันเนี่ยมันทำให้เรา ทำเกษตรแล้วมีกำไร นอกจากนั้นผมยังทำอะไรเลยนี่ล่าสุดนี้ผมมันทำตูตากปลาออกแบบตูตากปลาไปชุดหนึ่งปรากฏว่ากรมวิทย์เนี่ยมาข้อแบบ เพื่อไปพัฒนาเพื่อจะแจ้งให้เกษตรกร มันต่างกับตูของกรมอนุรักษ์พลังงานตรงไหน มันออกแบบมาให้หน้าฝนไอ้หน้าร้อนใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แต่เวลาหน้าฝน มันจะใช้พลังงานฮีเตอร์ได้โดยที่ไม่เอาพลังงานน่ะ ระบายทิ้งตู้ของกรมอนุรักษ์พลังงานที่เราเห็นตามอบต.เขาแจกที่เขามีงบมาให้ครับที่เป็นตู้โดมเรานึกภาพออกไหม มันจะเป็นวัสดุโปร่งๆใสๆ ซึ่งทีนี้เวลาหน้าร้อนนั้นเราได้พลังงานฟรีมาใช้ แต่พอหน้าฝน ชาวบ้านก็อยากประกอบอาชีพต่อ ก็เอาฮีเตอร์ไปใส่ในตู้ แต่ฮีเตอร์มันใช้ไฟฟ้าที่เราต้องจ่ายตังค์อะครับ ไปใส่ไว้ในตู้ตึงตู้ มันไม่มีมันให้พลังงานเข้าห้ามันได้ตลอดเวลาเวลาเราเติมพลังงานเข้าในมันก็ระบายออกได้ตลอดเวลากัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเราเอาน้ำไปเติมโอ่งรั้วครับ ถ้ามันเป็นการเติมที่เราต้องใช้ตังค์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ทำปลาราช่วงหน้าฝน ไม่ลดค่าไฟ ผมเนี่ยจะออกแบบตู้มาให้แบบซ่องแบบแรกก็จะแบ่งเป็นสองห้อง ห้องบนรับพลังงานความร้อนแล้วความร้อนที่ได้ไปเป่าห้องข้างหลังห้องข้างหลังจะบุชนวนไม่ให้มันสูญเสียพลังงาน ฉะนั้นเวลาแดดส่องมันก็เอาความร้อนจากแสงแดดอะไปเป่าในห้อง ทีนี้ถ้าเวลาหน้าฝน มันจะเอาฮีเตอร์ ปั่นความร้อนอยู่ในห้องข้างหลัง แล้วมันจะไม่ให้ความร้อนอะระบายทิ้ง กลายเป็นว่าเราจ่ายไฟนิดเดียวแต่ทำให้ปลาแห้งได้ นี่คือการออกแบบในเชิง การนำความรู้นำเทคโนโลยีมาดีไซน์สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกลุ่มนางลงปีที่แล้วได้ค่ายปลานาฝนอยู่เจ้าเดียว เจ้าอื่นตายเม็ดเพราะว่าเขาไม่สามารถ เอาแดดมาตากได้และก็ไม่สามารถลงทุนไฟฟ้าให้คุ้มได้ ตำบลนางลงที่ผมอยู่กะผมลงทุนไปให้ ผมทำตู้ให้ไป6ตู้ เขาได้งบมา30,000 บาทอะครับผมทำตู้ให้เขาได้6ตู้เลย ตู้หนึ่งตากได้ประมาณ200ตัว ไม่ใช่200ตัว200โล ตู้หนึ่งตากได้ถึง200โล200โลปลาเป็นกา เลือประมาณ70โลปลารา ครับ งั้น เรื่องที่เรามาให้ฟังทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องเทคโนโลยีอันนี้อาหารปลาที่ผมทำให้ดูภาพ นี่คือภาพของอาหารปลาที่ผมทำ ก็จะเป็นเม็ดลอย นี่อาหารปลา ส่วนอันนี้เป็นงานออกแบบตู้ห้องหนังลงห้องหนังลงนี่จะแยกตัวเป็นตู้ในอาคารกับตู้นอกอาคารตู้ที่รับแสงแดดกับตู้ที่เก็บความร้อนแต่ดีไซน์เป็นรถเข็นแทน ตากปลาแดดออกเอาไปเข็นตากตู้ข้างนอกเวลาเฮวันในฝนตก เก้าปลามา เสียบในตู้ที่อยู่ในบ้านถึงมันไม่สูญเสียพลังงาน ก็ทำให้สามารถผลิตสินค้า ได้ทั้งปี นะครับฉะนั้นเราสอนวันนี้เนี่ยมันจึงเป็นการสอนให้เห็นภาพของการ ออกแบบเทคโนโลยีฉะนั้นเรามาให้ฟังหลายอย่างเลยจริงๆมีเทคโนโลยีหลายอย่างมากเลย ที่น่าจะเอามา เผยแผ่เพื่อให้พวกเราได้เป็น เกษตรกรที่มีทางเลือกแต่ว่าโดยเวลา ที่เรามีจำกัดนะครับผมวันนี้มาสอนแค่2 ชั่วโมง เรื่องบางเรื่องเนี่ยเอาเรื่อง controller ที่เอาไปใช้ควบคุมตัวครับสมัยผมเรียนเราเรียนกัน2 เทอม เราเรียนกัน2 เทอมจะบอกคนนเลยแต่ว่าเวลาผมมาสอนพวกเราออกแบบตู้ออกแบบงานออกแบบอะไรเนี่ยมีเวลา2 ชั่วโมง2 เทอมกับ2 ชั่วโมงนี่เวลาต่างกันมากต้านมากฉะนั้น วันนี้เนี่ยถ้าเราสอนทุกอย่างเราสอนไม่หมดเมนฉะนั้นเราก็เลยยกตัวอย่างการ พัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยสองตัวตัวแรกเดี๋ยวเราจะพาพวกเราไปปฏิบัติเรื่องการท่าน้ำยางพารากัน จะไปอธิบายให้ฟังว่าทำไมน้ำยางพาราที่ เป็นน้ำยางปกติเนี่ยพอทุกน้ำฝนแล้วมันยังพองได้มันยังละลายออกมาได้เนี่ยแต่ถ้าเป็นยางคอมพาวด์เนี่ย ผสมอะไรที่มันไม่ละลายออกมา แล้วสองก็จะเป็นเรื่องของการเซตขามือถือให้สามารถออกแบบระบบ control สวิตช์ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย ให้พวกเราเนี่ย สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ให้ได้กว้างขวางที่สุดก็คือเล่งานของเราแล้วออกแบบใช้ให้มันตรงกับเราให้ได้มากที่สุดฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะสอนให้เราทำระบบออนไลน์ วันนี้ถ้า ใครที่จำอีเมลตัวเองจับชับมั้ง เดี๋ยวเราจะ ให้ดาวน์โหลดแอปแล้วเดี๋ยวไปติดตั้งอุปกรณ์กัน หรือว่าถ้าไม่ทันก็เอามือถือผมติดตั้งก็ได้ เอามือถือผมไปเล่นก็ได้แต่ว่า หรือว่าเดี๋ยว เวลาเรา แอปมันชื่อว่า EV Link สมัยก่อนที่ผมทำระบบออนไลน์ผมต้องซื้อไมโครโปรเซสเซอร์ที่เป็นตระกูล Arduino กับพวกตระกูล PIC มาเขียนโปรแกรมเองปัจจุบันมันมีของทำให้รูป ต่อเดียว เราจะไปปฏิบัติกันเสร็จผมจะมาสอนเรื่องอุปกรณ์ให้รู้จักอุปกรณ์หลากหลายเพื่อให้เราไปประยุกต์ใช้ นะครับเดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติกันก่อน ฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อให้ปฏิบัติมันเร็วเดี๋ยวผมจะใช้มือถือผม ติดตั้งอุปกรณ์ เดี๋ยวใครจะเป็นคนสาธิต เดี๋ยวผมลบตัวนี้ก่อน ลบอุปกรณ์ EV Link ชายครับตัวนั้นครับ ตัวหลังครับตัวที่สองตัวนั้นครับ ครับตัวนี้มันเป็นโปรแกรมในกลุ่มของ ตระกูลบริษัท Arduino ที่มันเขียนเป็นมาให้สำเร็จรูป ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้มือถือผมติดตั้งเพราะว่าถ้าเอามือถือของพวกเราแต่เดี๋ยวมันต้องไปลงทะเบียนว่าอีชาว่าอีเซตฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปสอน ซึ่งเดี๋ยวเราสอนปฏิบัติสองตัวเซตแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นมาเรียนเรื่องของ อุปกรณ์ในระบบที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ก็คือจะมาสอนเรื่องอุปกรณ์ นะครับงั้นเราไปปฏิบัติกันวะ